สวัสดีค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เลยมาแนะนำอาหารดับร้อนแก้กระหายนะคะ แล้วก็ทานง่าย แถมดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ซึ่งอากาศร้อนมากเราก็ต้องหาตัวช่วยนะคะ อาหารหลายชนิดมีประโยชน์บางทีเราก็มองข้ามไปนะคะ แต่วันนี้ที่มาแนะนำก็คือ ทานแล้วได้ประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งเหมาะกับการทานใน อุณหภูมิบ้านเราในขณะนี้ค่ะ ซึ่งร้อนมากๆค่ะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือต้มจืดมะระหมูสับค่ะ หรือจะเป็นแกงจืดฟักเขียวก็ได้นะคะ เพราะว่ามะระหรือฟักเขียวเนี่ยมีฤทธิ์ที่ช่วยเป็นยา ที่ดับร้อนในยามที่ร่างกายเกิดการร้อนในเจ็บคอ รสชาติขมของมะระที่หลายๆคนไม่ชอบไม่คุ้นชินไม่อยากกินเนี่ย ตัวเนี้ยจะช่วยให้ชุ่มคอแก้กระหายน้ำได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เมนูแรกผ่านไปนะคะ หลายคนอาจไม่ชอบมะระ แต่ลองชิมนะคะ มะระไม่ได้ขมเหมือนกับมะระขี้นกนะคะ แถมมีประโยชน์ด้วยค่ะ สอง ถั่วเขียวต้มน้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่ว่า ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะคะ แต่ว่ามีประโยชน์มาก การนำถั่วเขียวมาต้มน้ำตาลเนี่ย รสชาติที่หวานชุ่มคอของน้ำตาลและถั่วเขียวจะช่วยละลายเข็มเสมหะนะคะ ลดไข้ แก้ร้อนใน แก้ไอ แต่ไม่ควรใส่น้ำตาลในปริมาณมากที่หวานจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำตาลหวานมากๆอ่ะ จะเป็นการเพิ่มน้ำตาลให้กับเลือดได้ค่ะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่หวานมากค่ะ สาม การทานผลไม้ เช่น มังคุด มะเฟือง แตงไทย ลองกอง ผลไม้เหล่านี้ค่ะ มีฤทธิ์เย็น กินแล้วจะทำให้ร่างกายเย็นลงค่ะ ลดอาการร้อนในปากและคอได้โดยไม่ต้องพึ่งยาค่ะ ลองนะคะ อย่างแตงโมเนี่ย ให้เราเอาไปแตงโมแตงไทยค่ะ ให้เราไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้มันเย็นๆฉ่ำๆ แล้วเรามาทานค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ ขอบอกค่ะ เมนูต่อไปก็คือน้ำสมุนไพรค่ะ เช่นน้ำมะตูม น้ำกระเจี๊ยบ น้ำใบบัวบก น้ำรากบัว น้ำเฉาก๊วย แน่น้ำพวกนี้ละค่ะ ล้วนแล้วแต่ให้ความสดชื่น ชุ่มคอ แก้แผลร้อนใน เรียกว่าดับร้อนผ่อนกระหาย เมื่อรู้สึกไม่สบายตัวกินน้ำเหล่านี้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เราจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีค่ะ เมนูต่อไปนะคะ สลัดผักค่ะ สลัดผัก ที่หลากหลายชนิดนะคะ นอกจากจะให้วิตามินที่จำเป็นแก่ร่างกายแล้ว ผักที่แช่เย็นๆ หรือผักที่ต้ม จะช่วยคืนความสดชื่น ดับความร้อนบรรเทาอากาศร้อนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ใครชอบสลัดผักนะคะ แนะนำเลยค่ะ ทานง่ายและมีประโยชน์ค่ะ อ่า เมนูต่อไป ชะอมผัดไข่ค่ะ หรือแตงกวาผัดไข่ก็ได้ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแสนง่าย แถมอร่อยด้วยค่ะ ทั้งชะอมและแตงกวานะคะ มีคุณสมบัติช่วยแก้ร้อนใน ที่เกิดขึ้นในร่างกายเราค่ะ แถมช่วยแก้อาการกระหายน้ำ ขับปัสสาวะ เรียกได้ว่าทำง่ายได้ประโยชน์คุ้มค่าเลยทีเดียวค่ะ เย็นนี้ก็เข้าตลาดได้เลยนะคะ หาผักผลไม้ตามที่ กล่าวมาทั้งหมดมาทำอาหาร ส่วนเมนูสุดท้าย อันนี้สดชื่นแน่นอนค่ะ ก็คือน้ำแตงโมปั่นค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่ได้ยินชื่อก็ปกติแตงโมก็สดชื่นอยู่แล้วนะคะ ใครที่เบื่อกินผักผลไม้สดๆก็อาจมาปั่นกินแทนก็ได้ค่ะ รสชาติหวานนิดนึงกำลังดี เราไม่ต้องเติมน้ำตาลลงไปอีกนะคะ แถมยัง อ่าเพราะว่ามันจะหวานมากเกินไปค่ะ อ่าเมื่อเราได้น้ำแตงโมมาแล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นยาแก้ร้อนในในปากคลายความเจ็บ ลงได้ด้วยแตงโมแช่เย็นแล้วปั่นนี่นะคะ อร่อยได้ความสดสดชื่น และคลายจากอากาศที่ร้อนอบอ้าวได้ค่ะ เมนูเหล่านี้นะคะทำง่าย มีทั้งคาว มีทั้งอ่า แล้วก็หวานแล้วก็มีน้ำให้นะคะ เพราะฉะนั้นเลือกลองทำดูนะคะ วันละอย่างสองอย่างก็ได้ค่ะ จะช่วยให้เราคลายร้อนได้ในช่วงนี้นะคะ เมื่อร่างกายภายในแล้ว เราคลายร้อนแล้ว ก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นค่ะ ถ้าไงลองทำทานกันนะคะ